สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครับพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากว่าเราบอกว่ากดหัวกดไส้นะครับ แล้วก็ทั้ง put กับ call เนี่ยเข้ามาแตะในบริเวณที่มีการเคยผ่านไปแล้วเนี่ยส่งสัญญาณว่าตลาดนะครับอยากจะเข้าสู่ช่วง sideway นะ แต่ว่าเป็น sideway down หรือ up หรือว่า sideway ในปัจจุบันเนี่ยต้องไปรอชมกันต่อนะครับ เนื่องจากว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการทิ้งตัวที่เป็นไส้อย่างรุนแรงนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแรงขับเคลื่อนนะครับระหว่าง Real Plane กับ Put Option เนี่ยอยู่ในกรอบแค่ตรงนี้เลยนะ อยู่ในระหว่างช่วงของ 99,470 จนถึงประมาณช่วงของ 94,000นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยขึ้นลงเนี่ยก็จะเป็น Sideways Trading นะในรอบนะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับจะเริ่มเห็นได้แล้วนะว่าใน Time Frame Day นะครับเริ่มมีการกลับตัว 2 แท่งนะครับจากการทำ doji ที่เป็น Shooting Star นะและถ้าเกิดมามองให้ลึกกว่านั้นนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความพยายามในการทำทรงนะครับที่เป็น bull flag นะครับแล้วก็พยายามที่จะดีดออกมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการทิ้งไส้ลงมาเล็กน้อยนะครับก็อันเนี้ยจะเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงของรอบสัปดาห์นั่นเองนะและถ้าเกิดมามองในฝั่งของ Ethereum กันบ้างจะเห็นได้ว่านอกจากการทิ้งไส้แล้วเนี่ยเราก็ได้วิเคราะห์นะครับว่ามีโอกาสนะจริงๆเนี่ยถ้า Bitcoin นะครับจะร่วงลงย้ำซ้ำที่ low เดิมนะครับ ใน Ethereum เนี่ยก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือแค่ลงมาแตะฝั่งของ Put Option นะและ rebound กลับไปหาในช่วงของ Real Plane นะครับ ก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับฝั่งของ Bitcoin นะครับ แต่ว่าลงมาแตะในจนถึงฝั่ง Option นะ แต่ก็อยู่ในกรอบโซนที่เราเคยมองไว้นะว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ในการทำเป็น Sideways Trading หาก Bitcoin ยังคงทำทรงไม่ทรุดไปกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็จะ rebound นะครับอยู่ในกรอบใต้ Real Plane และเหนือกว่า Put Option เหมือนกันนะ ในฝั่งของ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการซื้อขายซื้อขายตามปกติเลยนะครับ ลงมารับขึ้นไปขายนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโซนที่จะต้องเริ่มตัดสินใจแล้วว่าจริงๆเนี่ยอยากจะลงต่อกันแน่ หรือว่าจะทะลุกลับขึ้นไปด้านบนนะ เดี๋ยวไปอัปเดตของสัปดาห์นี้กันต่อนะครับก่อนเข้าคลิปปัจจุบันจะต้องอัปเดตฝั่งของ CME และ Deribit นะครับ ในฝั่งของ Option วันศุกร์ที่ 7 ที่ผ่านมานะครับ คอมวันเสาร์ที่ 8 นะ Settlement อยู่ในช่วงของ 95990 ในฝั่งของ CME และฝั่งของ Deribit อยู่ในช่วงของ 96766 นะครับ มีแนวโน้มว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยอยากจะปิดราคาให้ต่ำกว่า 95990 นั่นเองนะ และเรานะครับจะเห็นตั้งแต่ในช่วงแท่งนะครับที่ต่ำสุดเนี่ยก็คือ 97145 และสุดท้ายเนี่ยราคาที่ปิดต่ำสุดนะครับก็จะมา settlement ในช่วงของวันจันทร์ตอนตี 4อีกทีหนึ่งซึ่งราคาต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ 94713 นะครับเป็นการ sideways trading แบบใช้วัน settlement ของ CME และ Deribit เนี่ยเป็นตัวเทรดในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารครับก็ถือว่าวิธีนี้ใช้ได้ในช่วงการเทรดแค่ 2-3 วันนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มี rebound กลับขึ้นไปด้านบนนะครับรอบนี้ต้องไปดูกันอีกครั้งนะว่าตลาดจะไปในทิศทางอะไรกันบ้างนะครับ จากที่เห็นนะครับรอบสัปดาห์นี้มาเข้า option ก่อนเลยนะมีการบีบตัวเข้ามาทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ Real Max Pain เนี่ยถ้าสังเกตดีๆไม่ค่อยขยับไปไหนนะแปลว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดวัดใจในการขึ้นลงนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้านในรอบสัปดาห์นั่นเองนะ call option รอบสัปดาห์นี้นะครับปรับลงมาเล็กน้อยนะ 100,000 ถ้วน 101084 put option อยู่ในช่วงของ 95,000 94507 นะครับจะเห็นได้ว่า Real Max Pain อยู่ในช่วงของ 97795ใกล้ๆเดิมที่บอกไว้นะครับ ปัจจุบันได้มีราคานะครับขึ้นมาแตะเหนือฝั่งของ Real Max Pain แล้วจะต้องดูว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่า call option เนี่ยก็กดตัวลงมาหาเช่นเดียวกันนะ มีแนวโน้มว่าอยากจะขึ้นไปหานะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ต้องฝ่าแนวต้านนะ และอันนี้ดูเป็นเส้นประสีแดงไว้เป็นเผื่อๆนะครับ ว่าอาจจะโดนกดจากตรงนี้ลงมาก็ได้นะ อันนี้ดูแบบเป็นเทคนิคใช้เป็นพวก trend line ประกอบด้วยนะครับ อันนี้ก็เส้นประสีแดงนะ อันนี้ดูเพิ่มนะ แต่ว่ากรอบเราดูเป็นฝั่งของ option ไปก่อนนั่นเองนะ ไม่ช้านะครับ ไปดู Option Block กันเลยดีกว่านะ อันนี้รอบสัปดาห์หลังบ่าย3นะ ข้อมูลนี้มันมาหลังบ่าย3นะครับ อัปเดตเนี่ย late ที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่อัดคลิปนะ มีการเพิ่ม volume อัดไปเบิ่มๆคือลือเลยนะฮะ เรียกว่าคือลือก็คืออยู่ตรง 80,000 oh my god เป็น volume ที่เยอะที่สุดนะ เพื่อให้ไม่หลุดจากตรงนี้นะ ลูกพี่จะรีบไปไหนนะ ตลาดก็ลงมาขนาดนี้แล้วอยากจะยับกว่านี้อีกหรือนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ แน่นอนว่า volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยเป็น volume ที่น่ากังวลแต่ว่ามันค่อนข้างห่างและพอเป็น volume ที่เยอะที่สุดนะครับ priority ของเราให้เป็น priority ของ volume ลำดับ 2 นะครับ ซึ่งลำดับ 2 ของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 98,000 นะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับฝั่งของ Real Max Pain นะครับว่าอยากจะรับให้อยู่นะ และปัจจุบันกราฟเนี่ยก็ขึ้นไปยืนเหนือ Real Max Pain ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ หากมองถัดลงมาเป็นลำดับต่อมา ถ้าเกิดว่า Real Max Pain รับไม่อยู่จริงๆเนี่ยก็คือใช้ low เดิมก็คือ 95,000 อันนี้ก็จะตรงกับฝั่งของ Put Option เป็น Volume ลำดับที่ 3 นะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าตามทฤษฎีที่ถูกต้องนะครับ ก็จะรับอยู่ในช่วงของ Real Max Pain ไปเลยนะ ถ้ามาดู Volume ปกตินะครับ เสริมในฝั่งของ Put Sell ที่เป็น Volume ที่ไม่ใช่บล็อกนะครับ ให้ priority ของ Volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงของ 98,000 เช่นเดียวกันนะ เพราะงั้นคือตรงนี้มีแนวโน้มว่าบวกลบไม่เกิน 500ถึง 1,000 จุดนะครับ จะต้องรับอยู่ในโซนของ 9,000 98,000 ไม่หลุดเป็นไส้นะครับก็อาจจะไม่หลุดเกินกว่า 97,000 ไม่งั้นต้องมาเจอเลเวลถัดไปนะ ก็คือ 95,000 ถึง 94,000 แต่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าวิธีการดูของเรา และตลาดนะครับทิศทางเนี่ยไม่มีข่าวเศรษฐกิจใดๆที่ส่งผลต่อตลาดอย่างรุนแรงนะครับก็จะรับอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะโดยประมาณนะครับเป็นการวิเคราะห์นะหากมาดูตัวประกอบเพิ่มเติมนะครับในฝั่งของ Put Buy Block นะครับหรือว่าการ Short Call นะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าจะเป็นแนวรับนะครับเพราะว่าแปลว่าขึ้นไปไม่ถึงนะแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างคร่อมๆและเหนือกว่านะครับ volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือ 95,000 นะแต่ปกติก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นบล็อกเนี่ยจะให้ priority ของ volume ลำดับ 2 เพราะงั้นก็อยู่ที่ช่วงของ 98,000 ไอ้ 98,000 ตรงนี้เนี่ยมีนัยยะเช่นเดียวกันกับฝั่งของ put sell หรือว่าการ short put นะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็เลยสัมพันธ์กันว่า 98,000 ควรจะรับให้อยู่นะและ volume ถัดมาเนี่ยก็ค่อยมาเจอกันใน 95,000 หากว่าตลาดอยากจะทุบให้หนักนะครับหากมาดูความสัมพันธ์ของ put buy ปกติที่ไม่ใช่บล็อกนะก็คือจะเป็น volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 95,000 แปลว่าตลาดนะครับมีตัวช่วยในการรับอยู่ในช่วงของ 98,000 หากหลุดก็ไม่ต้องหลุดเกินกว่า 95,000 นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถือว่าเสียทรง ว่าอย่างนี้ดีกว่า ในฝั่งของการวิเคราะห์แนวรับนะครับหากมาลองวิเคราะห์ในฝั่งของตัวอื่นๆกันบ้างเนี่ยอาจจะมี 94,000 และ 92,000 นะครับเป็นระยะนะซึ่งอันเนี้ยจะใช้ฝั่งของ Put Buy Block รับอย่างเดียวเลย เนื่องจากว่าในฝั่งของ Put Sell Block นะครับก็สัมพันธ์กันเนี่ยก็คือในช่วง 98,000 และ 95,000 ที่เน้นในรอบสัปดาห์นี้หากตลาดผันผวนไม่เป็นดั่งใจนะครับก็จะมี 93,000 เนี่ยควรจะรับให้อยู่ไอ้ส่วน 80,000 กับ 85,000 เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไกลเกินกว่าในรอบสัปดาห์เว้นแต่ว่ามี Black Swan เกิดขึ้นนะเพราะว่าการที่จะรูดลงอีก1รอบเนี่ยคือทิ้งหนักๆหนักมากนะครับเพราะงั้นคือถ้าหลุดจากตรงนี้เราก็ต้อง stop ก่อนหรือจะรับก็ต้องมี gap นะครับซึ่งผมมองว่า gap ที่สัมพันธ์กับในรอบสัปดาห์ที่ควรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ควรมากกว่า 500 ถึง 1,000 จุดที่เราจะรับได้นะ ในส่วนของฝั่งการมองขึ้นกันบ้างดีกว่านะครับปัจจุบันจะมีในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นะอยู่ในช่วงของ 98,000 และ 101,000 นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะเนื่องจากว่า call option ในรอบสัปดาห์นี้มาอยู่ในช่วงของ 100,000 นะครับมีบวกค่าพรีเมียมนิดหน่อยนะแปลว่าในช่วงของ 100,000 ถึง 101,000 เนี่ยสัมพันธ์กันอยู่นะ volume ลำดับที่ 2 กับ 3 เนี่ย 100,000 กับ 101,000 อันตรงนี้ก็จะเป็น gap นะครับที่บอกว่าขึ้นมาเนี่ยจะถูกกดได้นะหากมามองความสัมพันธ์ของ volume ปกติที่ไม่ใช่บล็อกกันบ้างในฝั่งของ call sell นะครับก็จะสัมพันธ์อยู่ในช่วงของ 100,000 ถึง 101,000 เช่นเดียวกันนะและต่อมามาดูในฝั่งของ call buy หรือว่าการ long call นะครับว่าเหมือนเปิด long ขึ้นไปแล้วโดนปิดใจนั่นแหละจะมีตั้งแต่ 98,000 ตรงนี้เลยนะ ที่เราเจอกันอยู่ จนถึงสุดท้ายนะครับก็จะเป็น 102,000 นะครับ แปลว่าตั้งแต่ 100,000 ขึ้นไปถ้าแตะกลับไปได้เนี่ยให้ระวังไว้ก่อนเลยนะ มีแนวโน้มว่าไม่ได้สู้ดีนัก และอาจจะทำสัญญาณเป็น lower high ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามกันอีกทีนะ และมามองในฝั่งของ call buy ที่ไม่ใช่ตัวบล็อกกันบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันในฝั่งของ call sell หรือว่า long put นะครับ ก็คือ volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงของ 100,000 แปลว่าตั้งแต่ 100,000 เนี่ยเราจะเจอแนวต้านหนักๆนะครับ เป็นเลข ideal ที่ทุกคนนะครับก็ต้องเฝ้าจับตาอยู่แล้วนะ เป็นปกตินะจาก 5 หลักเป็น 6 หลักด้วย ก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าสัมพันธ์กันในตัวของ volume ปกติเนี่ยค่อนข้างมีแนวโน้มนะครับว่าถ้าตลาดอยากจะ push ไปเนี่ยก็ไปถึงได้ แต่อาจจะต้องถูกกดกลับมา retest ด้านล่างนะ อันนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับ อย่างที่บอกนะว่า maximum ของเรานะครับ 101,000 มี 102,000 มาบ้างนะ แต่ว่าเริ่มตั้งแต่กรอบของ 100,000 แล้วนะครับ ก็จะเป็น 2,000 จุดในรอบสัปดาห์ที่เรามองนะ ถ้าตลาดยังคงอยากจะเป็น sideway ต่อไป ต่อมานะครับ เราวิเคราะห์ในฝั่งของ PA กันต่อเลยดีกว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าเรามีการวิเคราะห์ไว้แล้วว่าอยากจะมีการย่อได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ฝั่งของน้องหมึกนะครับมีการวิเคราะห์ร่วมกันมานะ ก็จะทำเป็นยก low นะครับ หรือว่าทำเป็น high low นั่นเองนะ อันเนี้ยก็คือจะขึ้นมาติดอยู่ในช่วงของ 98,000 ก็คล้ายๆของเรานะ แต่ว่า 98,000 แรกที่จะเป็นแนวรับเนี่ย จะกลายเป็นแนวต้านก่อนแล้วย่อลงมานะครับ ไม่หลุดทำสัญลักษณ์ของการยก low break out จากฝั่งของกรอบ bull flag นะครับ อันนี้ bull flag ก็คือใช้เส้นปะอันนี้นะครับ กับเส้นเข้มตรงนี้นะ เป็นกรอบของ bull flag นะครับ อันนี้จริงมันต้องบีบเข้ามาหน่อยนะ แต่ถือว่าเป็นกรอบใหญ่ที่ใช้ได้วิเคราะห์ได้ เพราะว่าเทรนด์การลงและ break out ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นสูตรของ bull flag อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการลงเพื่อขึ้นนะ แต่ว่าขึ้นได้ถึงไหนเดี๋ยวต้องดูนะ เพราะสุดกรอบของ bull flag เนี่ยก็มาประจวบเหมาะกันนะครับ กับในฝั่งของ option นะ อยู่ในช่วงของกรอบ 100,000 ไม่เกิน 101,000 หรือ maximum นะครับก็ 102,000 เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็ถือว่ามองตรงกันอยู่ หากว่าตลาดอยากจะมองขึ้นนะ แต่หากว่าตลาดนะครับไม่ได้ใจดีกับเราอย่างนั้นล่ะ ก็อาจจะต้องบอกเลยว่าไอ้จุดตรงนี้ที่เรากำลังคุยและอัดคลิปกันอยู่เนี่ย เป็นจุด turning point ที่จะต้องตัดสินใจ เพราะว่าหากว่าติดขึ้นมานะครับ ก็แปลว่าไปไม่ขึ้นเกินกว่า 100,000 นั่นเองนะ ก็สามารถที่จะลงมาแล้วก็ย้ำชัดนะครับ ไอ้ฝั่งของเข็มตรงนี้ได้เลยนะ ก็แปลว่ากลับมาในโซนของ 95,000 และบวกลบ 1,000 จุดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ 95,000 94,000 เนี่ยได้เจอกันอีก 1 ครั้งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการขึ้นแบบนี้มันสามารถมองว่าติดตั้งแต่ในโซนของ 98,000 ก็ได้นะ หรือจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ต้องมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่สามารถขึ้นมาแบบภาพเมื่อกี้ที่เป็น PA การมองขึ้นนะครับ ว่าติด 100,000 แล้วก็ไหลลงมาย้ำตรง 95,000 ก็สามารถเป็นรอบใหญ่ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมองเลยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับฝั่งของ Real Pay นะครับ ซึ่งเป็นราคากลาง ที่จะต้องตัดสินใจว่าตลาดนะครับอยากจะกลับขึ้นหรือกลับลงกันแน่นะก็ตรงนี้เนี่ยน้องหมึกเขาก็เลยมองว่าถ้าขึ้นก็ขึ้นไปเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่ามองอย่างนี้นะครับ ตรงฝั่งของ Real Max Pain ถ้าลงเนี่ยตรงนี้ต้องติดแล้วก็ลงมาย้ำนะเราก็ว่ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็อาจจะมองว่าเป็น false break ได้นะ ต่อมานะครับมาวิเคราะห์ในฝั่งของ Ethereum กันต่อเลยดีกว่านะ จะเห็นได้ว่า Ethereum นะครับในภาพรวมใหญ่เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยสวยนะ ขึ้นไปก็ไกลนะ สุดท้ายลงกลับมาที่เดิม gap ค่อนข้างห่างนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า Bitcoin ค่อนข้างที่จะ ยังมีแนวโน้มว่ายังต้องเลือกทางอยู่นั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยเราแวะกลับไปดู Bitcoin นิดนึงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เห็นนะมีความต้องการ Bitcoin Dominance ที่เป็น BTC.D เนี่ยค่อนข้างที่จะปรี๊ดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการ cool down ลงมาแล้วนะครับ สัมพันธ์กันกับฝั่งของ Altcoin ที่ rebound กลับมาด้วย ส่งผลถึงแนวโน้มว่าวิธีการดูแบบนี้สามารถบอกได้ด้วยนะว่าตลาดนะครับมีการผลัดเปลี่ยนในการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลโทเค็นนะครับ แล้วก็มีการทำกำไรระยะสั้นด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ BTC.D เนี่ยติดแนวต้านอยู่นะ มีโอกาสที่จะได้ขึ้นอีกหนึ่งจึกด้วยนะครับ ก็มีความสัมพันธ์นะ เนื่องจากว่าวิเคราะห์ในส่วนนี้นะครับ จากการมองว่าหากตลาดนะครับเลือกที่จะดันบิตคอยอย่างแรงนะ อย่างแรงแทนไม่ใช่ค่อยๆขึ้นนะ ก็ส่งผลนะครับให้อาจจะต้องทำกำไรจากเอาคอยนะครับ เพื่อดันราคาสร้างฐานให้บิตคอยก่อนที่จะกลับมาดัน เราอาจจะต้องเจอกันย่อก่อนหนึ่งครั้งก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าบิตคอยนะครับค่อยๆขยับตามเอาคอยก็พร้อมที่จะขยับตามกันด้วยนะ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ บ่งบอกถึงถ้าตลาดนะครับอยากจะดันบิตคอยให้ทะลุแบบ 101,000 102,000 นะขึ้นไปยืนให้สวยๆก่อนนะ แต่ถ้าค่อยๆค่อยๆไหลนะครับ ก็ตลาดนี้ก็จะไหลพร้อมๆกัน ตอนลงก็อาจจะลงพร้อมๆกันได้นะครับ สัมพันธ์กับตัว BTC.D นั่นเองนะ โอเค เรามาดูฝั่งของ Ethereum กันต่อนะครับ รอบนี้อย่างที่เห็นว่าวิ่งอยู่ในกรอบนะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟ Day ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในทรงกรอบที่เป็น sideway พร้อมกับตัวนะครับ หากมามองใน time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะ แบบวิเคราะห์ให้มันเจาะจงกันนั้นหน่อยเนี่ย รอบสัปดาห์นี้นะครับ Call กับ Put Option เนี่ยไม่ค่อยเหมือน Bitcoin นะ แม้ว่าจะมีการปรับตัวปรับอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเป็นทรงกรอบที่ค่อนข้างที่จะถือว่ากว้างกว่าของ Bitcoin แล้วกันนะ Call Option รอบสัปดาห์นี้นะครับ ปรับมาอยู่ในช่วงของ 3,000 3006 Put Option อยู่ในช่วงของ 2,500 2490 และ Real Max Pain นะครับอยู่ในช่วงของ 2748 ปัจจุบันราคาก็วิ่งทรงๆ อยู่ในช่วงของ 2,700 นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งของ Option Block กันเลยดีกว่า Option Block ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งของ Put Sell นะครับ Put Sell Block เนี่ยจะมีแนวรับที่ลึกมากๆเนี่ยอยู่ในช่วงของ 2,500 จนถึง 2,550 ตรงนี้เนี่ยสัมพันธ์กันกับฝั่งของ Open Interest กับ Volume นะ เนื่องจากว่าถือว่ามองว่าเป็นแนวรับที่แท้จริงนะครับ ถ้าจะให้สวยใช้ priority ลำดับ 2 เนี่ย ตรงนี้มองว่ารับแล้วอยู่นะครับ ไม่หลุดไปกว่านี้นะ ถ้าหากมอง volume ปกตินะครับ ก็คือใช้ gap 50 จุดนั่นแหละ ก็คือรับอยู่ในโซนนี้นั่นเองนะ ถ้าหากใช้ put buy block รอบนี้ไม่มีหลังบ่าย3นะครับเขาเอา volume ตรงนี้ออกไปนะ เพราะว่าอาจจะมองว่าถ้า Bitcoin รูดขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่า cancel ไปนะครับ ถ้าหาก volume ปกติบ้างในฝั่งของ put buy ที่ลงมาแล้วจะต้องรับให้อยู่เป็น volume ปกตินะ เนื่องจากว่า option block มันไม่มีอยู่ที่ 2,400 นะครับ แปลว่า gap ของรอบสัปดาห์นี้เขามองเป็น 2 ระดับด้วยกันก็คือ 2,500 จนถึง 2,550 หากหลุดเกินกว่านั้นไปเจอกันที่ 2,400 นะครับ แล้ว rebound หรือว่าใดๆก็ตามนะอันนี้ก็คือในฝั่งของการมองนะครับ แต่ถ้ามองในการมองขึ้นกันบ้าง มี volume เดียวเลยในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นะครับ อยู่ในช่วงของ 2,700 นะ จริงๆก็คือเป็น volume ปัจจุบันนั่นเองนะ ผมเลยไม่เอามาแบบมีนัยยะนะครับ เพราะว่า volume ที่เยอะที่สุดกับ volume block เนี่ยเท่ากันเลย หากมามองในฝั่งของ call buy บ้างนะครับ call buy block จริงๆเนี่ยมันมีอยู่ในช่วงของ 3,000 ด้วยนะ ที่เป็นก่อนบ่าย3แต่หลังบ่าย3เนี่ย volume มันหายไปเลยนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยไม่มีข้อมูลที่จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าก็ให้รู้ไว้นะครับว่าก่อนบ่าย3เนี่ยจะมีวางไว้อยู่ในช่วงของ 3,000 นะครับ จนถึง 3,100 นะ หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็มาดูในฝั่งของ call buy อันนี้ดีกว่านะ ต่างจาก Bitcoin เห็นไหมครับ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 80,000 ที่รับเบิ่มๆคือลือนะ แต่ว่าฝั่งของ call buy ขึ้นมาหลอกเราอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาอีกแล้วนะ 3,700 โอ้โห 3,800 3,550 นะ อันนี้ผมมองว่าคงไม่ไปถึงนะครับ ก็ใช้อิงตาม Bitcoin ไปเลยง่ายกว่านะครับ เพราะว่าแนวรับเนี่ยเราพอจะเห็นทรงอยู่บ้างนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าจะไม่หลุดเกินกว่า 2,500 เนี่ย Bitcoin ก็ไม่ควรจะหลุดเกินกว่าช่วงของ 98,000 นะครับ ต่อให้แย่หรือทรุดจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรหลุดเกินกว่าโซนของ 95,000 94,000 ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทำเป็น low นั่นเองนะครับ เพื่อจะได้ส่งสัญญาณว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยอยากจะยก low เป็น high low นั่นเองนะสำหรับ Ethereum นะครับ มองว่าไม่ควรหลุดจากโซนนี้นั่นเองนะ อันนี้น้องหมึกเขามอง bias ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่างจากของผมนิดนึงตรงที่ว่ามองว่า low เดิมที่เป็นเข็มเนี่ยเป็นแนวรับในช่วงของ 2,500 จนถึง 2,550 นั่นแหละ แต่เนี้ยมองว่าพร้อมที่จะ break out แล้วนะ แล้วถ้า break out ขึ้นไม่ได้เนี่ย ก็พร้อมที่จะย่อ retest แล้วก็พุ่ง to the moon ไปอยู่ในโซนของ 2,950 จนถึง 3,000 นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะตรงกับฝั่งของข้อมูลที่มาก่อนบ่าย 3 นะ แล้วก็ มองว่าถ้าไม่เป็น false break นะครับ ถ้าเกิดว่าติดตรงนี้เกิด Bitcoin ทุบขึ้นมาเนี่ย ก็มองได้นะว่าไอ้ที่เราเคยบอกไว้ว่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะย้ำ low เดิมเนี่ยก็มีส่วนนะครับ แต่ว่า low เดิมเนี่ยมันค่อนข้างเป็น low แบบรูด liquidate นะครับ เพราะงั้นคือเราคงจะใช้ตรงนี้เป็นหลักก่อนนั่นเองนะ เราคงยังไม่ใช้เข็มแดงนะครับ แปลว่ามีโอกาสและแนวโน้มนะครับว่าถ้าแบบเลวร้ายที่สุดเนี่ยอาจจะได้เจอกับ 2,400 ได้ ก็ยังเข้าสู่ของสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าแน่นอนในเมื่อตลาดนะครับมี low ล่าสุดเป็น previous low ที่ในช่วงของ 2,500 นะครับ เราก็ใช้ในจุดปลอดภัยนี้นะครับในการคำนวณ risk reward ของเราและการตั้งออเดอร์ช่วงสั้นๆ ก่อนได้ในรอบสัปดาห์นั่นเองนะ สำหรับต่อมานะครับข่าวเศรษฐกิจเนี่ยจะมี Core CPI ที่จะมาในช่วงของ2ทุ่มครึ่งในช่วงของวันพุธที่ 12 นะ แล้วก็จะมีตัว PPI ของญี่ปุ่นนะครับ GDP ของฝั่งอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมี Core PPI เช่นเดียวกันนะ ที่จะมาบอกของฝั่งอเมริกานะครับในช่วงของ2ทุ่มครึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยสัมพันธ์กันก็คือดูในช่วงของ2ทุ่มครึ่งที่เป็นฝั่งของ Core CPI กับ PPI ในช่วงของวันที่ 12 และ 13 เป็นวันพุธพฤหัสนั่นเองนะแต่อันอื่นเนี่ยเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆเอาไว้แบบเผื่อสนใจตัวเลขเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ การวิเคราะห์ในภาพรวมของฝั่ง forecast นะครับที่เป็นฝั่งตัวเลขของ Core CPI ตัวแรกก่อนเลยเนี่ยมีการวิเคราะห์ว่าอาจเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลต่อความต้องการดอลลาร์ที่มากขึ้นนะแล้วก็อาจจะทำให้เราถูกย่อกลับมาหาแนวรับก่อนได้ 1 ชุดนะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันกับในฝั่งของ PPI ที่เป็นตัวเลขของราคาผู้ผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับว่ามีแนวโน้มว่าจะต้องมีการจ่ายที่เพิ่มขึ้นเพราะงั้นคืออาจส่งผลเกี่ยวเนื่องกันกับเราในช่วงพุธพฤหัสที่จะถึงนี้นะ พร้อมกันแล้วมีตัว Initial Jobless Claim นะครับที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะสำหรับตารางนะครับอาจจะตกตัวนี้ไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแย้งกันเล็กน้อยนะครับก็คือมีตัวเลขของการแจ้งการว่างงานที่มากขึ้นเพราะงั้นก็จะส่งผลให้การใช้เงินดอลลาร์น้อยลงนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี้ยก็ไม่สำคัญมากนักเนื่องจากว่า219เนี่ยเป็น221เนี่ยมันต่างกันเพียงเล็กน้อยแต่ว่าส่วนที่น่าสนใจและปกติเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภาคเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นตัวของ CPI และก็ PPI นั่นเองนะ และมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ ท้ายคลิปนะครับ มาจบกันตรงนี้ดีกว่านะ เริ่มกันด้วยฝั่งของแนวต้านนะครับ มาเจอกันในฝั่งของ 98,635 นะครับ ที่เป็น resistance point แรกเลยนะ และ resistance ที่ 2 นะครับ อยู่ในช่วงของ 9978 นะ 999 นะ ก็คือในช่วงของ 100,000 นั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันอีกนิดเดียวเองนะ อีกแค่ 20 กว่าจุดเอง Bullish ที่ 3 นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ 101804 นะครับ ก็เป็นจริงเป็น gap ของในช่วงของ 101,000 จนถึง 102,000 นั่นแหละนะครับ ที่จะเป็นแนวต้านที่จะต้องกดเอาเราในรอบสัปดาห์นี้นะ หากไม่เป็นเช่นนั้นมาดูในฝั่งของแนวรับกันต่อเลยดีกว่านะครับ แนวรับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนะครับจะต้องรับและไม่หลุดเกินกว่าในโซนของ 97,000 นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่า 98,000 97,000 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้และบีบกันมากๆนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในฝั่งเหนือกว่า Real Play นะครับ ทางตัวของวิเคราะห์ที่เป็น Database ของฝั่งเว็บไซต์เนี่ย indicator ต่างๆ เลยมารวมกันนะครับ แล้วก็บอกว่า Pivot Point Support เนี่ยที่ไม่ควรจะหลุดเนี่ยจริงๆ ก็คืออยู่ในช่วงของ 95,465 หรือในโซนของ 95,500 จนถึง 95,000 นั่นแหละนะ และไม่ควรหลุดเกินกว่า 94,000 ด้วย มี 94,000 โผล่มาด้วยนะครับ ก็แปลว่าบวกลบ 1,000 จุดเนี่ยยังเป็นเทคนิคที่ใช้ได้นะ หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ตลาดบอกว่าขอเกเรและทุบลงมาหนักกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะมาเจอ pivot point ที่ 2 และ 3 นะ อันเนี้ยก็จะต้องแบ่งอีกนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย1กับ 2 ที่เป็น pivot point support เนี่ย ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับ จะเห็นว่าบวกลบ 1,000 จุดเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยแนวต้านเนี่ยมีตั้งแต่โซนของ 100,000 จนถึง 102,000 นะครับ ก็จริงๆถ้าเป็นแนวต้านที่แบบ maximum นะแบบโดด gap เนี่ยก็คือ 2,000 จุด เพราะงั้นเนี่ยในช่วงของ 95,000 จนถึง 93,000 เนี่ยก็เป็น 2,000 จุดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะให้มันแบบแม่นยำหน่อยเนี่ย ก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าเราทนดอดาวได้ถึงไหนนะ โดยปกติแล้วเนี่ยเริ่มต้นก็เป็น 1,000 จุดก่อน แต่ว่ามีในโซนของ 93,640 ด้วยเนี่ย จริงๆ อันเนี้ยก็เลยมองว่า ผมมองว่าถ้าเกิด 95,000 94,000 หลุดเนี่ย ก็รอแล้วไปรับด้านล่างเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวของ 92,298 นะ อันนี้ก็จะมีนะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในโซนของก่อนบ่าย3นะครับ ตัวเลขปัจจุบันที่ดูในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะ เพราะงั้นคือเราดูในฝั่งของ Pivot Point Support แรก 1 กับ 2 นะครับ และไอ้ 85,742 เนี่ยก็แวะมานะ เพราะว่าในฝั่งของ Put Sell Block นะครับ มันมี volume ด้วยนะ จริงๆ มันมีเยอะสุดในช่วงของ 80,000 นั่นแหละ ก็คือมันจะอยู่ในโซนด้านล่างทะลุลงไปด้านล่างเลยนะ แต่ผมมองว่า อันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ยกเว้นว่าเจอ Black Swan อีกรอบนะ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนี้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรา และยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ